ในฐานะที่ลุง เป็นท้าวจตุโลกบาล คือลุงกับคณะคือลุงเองหนึ่งท้าวเวสสุวรรณ สองท่านท้าววิรุฬหกสามท่านท้าววิรุฬปัก แล้วก็สี่ ท่านท้าวทศรถ ทั้งสี่คนนี้มีหน้าที่รักษาชาวโลก คือชาวมนุษย์โลกในถ้าสร้างความดีก็หาทางป้องกันช่วยเหลือ แต่ก็สร้างความชั่วก็หมดสุดวิสัยที่จะช่วยได้ก็อดใจไว้ และก็มีหน้าที่ต้องบันทึกความดีและความชั่วของคนทั้งการพูดการคิดการทำ ทุกอย่างใครทำความดีใครทำดีใครพูดดีใครคิดดีก็จด บันทึก ใครคิดร้ายพูดร้ายทำร้ายก็บันทึก ตอนนี้จุไลก็ถาม ว่าคุณลุงเจ้าคะเขาพูดก็ดี เขาทำก็ดีย่อมเป็นสิ่งที่ปรากฏ ที่ตอนเขาคิดในใจเนี่ยลุงรู้ได้ยังไง ท่านท้าวเวสสุวรรณก็บอกว่าเทวดาทุกองค์นางฟ้าทุกองค์และพรหมทุกองค์ มีร่างกายเป็นทิพย์ แล้วก็มีจิตใจเป็นทิพย์ ความเป็นทิพย์ที่สามารถรู้การเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวความรู้สึกของคนได้ทุกอย่าง และตัวไรก็ถามว่าคนมีมากด้วยกันทั้งโลก ไม่ใช่ล้านสองล้านนับเป็นพันล้าน แล้วลุงคนเดียวจะรู้ได้ยังไง ท้าวเวสสุวรรณก็บอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของลุงคนเดียวจะต้องรู้ ผู้ที่รู้อันดับแรกก็คือภูมิเทวดา ภูมิเทวดาที่ชาวบ้านตั้งศาลให้นั่นแหละเขาเป็นคนรู้เป็นเจ้าหน้าที่เฉพาะในเขต เป็นจุดแคบๆแล้วท่านคนนี้ไม่ต้องไปนั่งจ้องคิดว่าใครจะทำโน่นใครจะทำนี่ใครคิดอะไรไม่จำเป็นรู้เอง เมื่อเขาคิดดีก็ขึ้นบัญชีดี ความคิดขึ้นบัญชีเอง เมื่อคิดชั่วความก็ขึ้น การการคิดนั้นก็ขึ้นบัญชีชั่ว แต่ว่าไม่ใช่แผ่นทองคำและแผ่นหนังสุนัข เพราะว่าเมืองเทวดาไม่มีสุนัขไม่สามารถจะเอาหนังมาเขียนได้ เป็นอันว่ามีบัญชีของเทวดาก็แล้วกันถ้าพูดไปหลานจะงง หลังจากนั้นในกลุ่มหนึ่งของพระพรหมเทวดาหลายๆองค์ ก็มีอากาศเทวดาชั้นจาตุมาราชไปคุมหนึ่งองค์ ถึงเวลาวันโกนหรือวันกลางเดือนหรือวันสิ้นเดือนเขาก็นำบัญชีมาให้เทวดาชั้นจาตุมาราช ชั้นจาตุมาราชก็นำบัญชีทั้งหมดเท่าที่ได้รับมาแต่ละหน่วยละหน่วย มาให้เทวดาที่เป็นมหาอมาตย์รองจากอินทกะ หลังจากนั้นก็ท่านมหาอมาตย์ก็มอบกับอินทกะ ท่านอินทกะก็มอบให้กับลุงแจ้งให้ทราบลุงก็แยกบัญชี บัญชีส่วนไหนเป็นความดีแจ้งไปทางดาวดึงส์ ให้เทวดาไปมอบกตปันท่านปัญจิจากสิกขาเทพบุตร เพื่อเป็นลายเลขาเขาไปอิน แล้วท่านปัญญาสิกขาเทพบุตรก็อ่านประกาศในวันที่ประชุมเทวดาและนางฟ้า บัญชีที่ทำบาปลุงก็ส่งไปให้พญายม แต่ความจริงบัญชีพญายมนั้นมีทั้งบัญชีทำความดีและบัญชีทำความชั่วทั้งบุญและบาปส่งไปสองอย่างเหมือนกัน ก็เป็นว่าลุงรู้ตามนี้ จุไลฟังแล้วก็นั่งงง คิดไม่ออกว่าความเป็นทิพย์ทำไมมีการคล่องตัวมากแต่ก็ไม่ถาม